กระจกรถยนต์ครับนี่ครับรอยแผลรอยแตกครับนี่ครับ คือซ่อมว่าบ่ให้มันร้าวไปต่อครับผมน้ำยาประสานครับ นี่ครับรอยแผลนิดนึงครับ ถ้าปล่อยไปมันจะร้าวทั้งบานครับผมบานหนึงก็หลายพันครับซ่อมบ่กี่บาทครับบ่ถึงพันครับผม
เขาไปเบิ่งข้างในนำเด้อว่า
นี่ครับ
คนนั่งข้างใน
นี่ครับ ผมมีเครื่องมือผมครับ นี่ครับเครื่องมือครับประมาณนี้ครับ นี่ครับเครื่องมือครับซ่อมกระจกครับ บ่ให้ร้าวต่อครับผม แผลบ่กี่ร้อยครับผม ครับ มีไฟแน่มีแนวใส่น้ำยาแน่ดอดใส่น้ำยา มีน้ำยาสองตัวครับนี่ครับแล้วก็มีนี่ครับสว่านจอก้อนนี่ครับ สว่าน น้ำยาสองตัวเข็ม นี่ครับ ครับผมตอนนี้ช่างกำลังประกอบเครื่องมือครับประกอบ ตัวเข็มเขากับสว่านครับผมประมาณนี้ครับ นี่ครับ เครื่องมือครับผม ทันสมัยครับครับ นี่ครับผมเรียนหนึ่งได้ไหมเนี่ย มาทอดจอนี่ครับ จอเขาครับมีสว่านจอครับ จอให้มันสัก กระจกมีสองสั้นครับผมจอสั้นแรกครับผม มานี่ครับสว่านจอครับนี่ครับ เรียบร้อยครับผมสร้างจอแล้วครับ นี่ครับ แล้วมีฟานน้ำครับ ห้อย มานี่ครับ แล้วก็มีตัวนี้บ้างครับตัวในมีหอดกระจกซองเมืองครับผมติดตั้งครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับจอครับ ครับ นี่ครับน้ำยามีสองตัวผมอันนี้คือตัว ประสานรอบแรกครับ ประสานอันแรกครับผม เป็นน้ำยาตัวหยอดเข้าไปอันแรกก่อนครับเขาประสานเพื่อว่ากระจกประสานกันครับ คือว่าไงเป็นประสานตัวกระจกครับผมบ่ให้มันร้าวต่อครับ ตัวนี้ครับน้ำยานี่ครับ แล้วตัวนี้ มีตัวหนึ่งครับตัวนี้เอาไว้ถ้าเบสเซตครับเอาไว้ ตอนสุดท้ายครับผมไว้ประสานภายนอกครับผมบ่ให้ห้อยมันลึกครับผม ตัวซองครับตัวนี้ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับน้ำยาครับน้ำยาเข้าไปครับ จักหยดจางประมาณจักหยดครับ
3 ถึง 4 หยด
ประมาณ3-4 หยดครับ ครับ ประมาณนี้ครับ
ไปบ่
เป็นเครื่องมือครับตัวนี้เป็นท่อน้ำยาครับเพื่อว่าให้น้ำยาไหลเข้ากระจกครับผม ตัวเชื่อมห้อยจอครับประมาณนี้ครับ
ตรงบ่
ประมาณนี้ครับ ครับผม ประมาณนี้ครับ
ตรงบ่
เดี๋ยวแรกเขาก็ต้องกดเขาครับให้นี่ครับผม น้ำยาปั๊บ นี่ครับประมาณนี้ครับ แล้วเบื้องสร้างเขากำลังกดเขาเนี่ยครับ แล้วก็จะมีตัวปล่อยเขากดน้ำยาเข้าไปครับไล่เข้าไป
เอาผ้า
ปล่อยแม่ตัวน้ำยา
เดี๋ยวมันหล่นก่อน
ครับเอาสร้างกำลังมุนน้ำยาเขาแล้วครับกำลังน้ำยาไหลเขาจบแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ครับ อันนี้ก็ซอยประหยัดครับผมบาทหนึ่ง7-8,000ครับซ่อมแผลหนึ่งบ่กี่ร้อยครับบ่ถึงร้อยบ่ถึงพันครับ เพื่อว่าบ่ให้แผลมันเล่าไปต่อครับ
ว้าย
แล้วก็มีไฟแช็กร่นข้างในพร้อมครับร่นเพื่อน้ำยามันไหลไป ได้ไกลสุดครับ ครับนะครับ ประมาณนี้ครับ ไฟส่องพร้อมครับนี่ครับประมาณนี้ครับ ไฟแช็กร่น ครับประมาณนี้ครับหมุนน้ำยาเข้าไปรอบสองครับ ไล่ไม่เลยครับไล่ไปให้น้ำยามันหมดครับ ประมาณนี้ครับเครื่องมือผมครับ ทันสมัยครับ ครับ